รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้นก็จะนำเสนอกิจกรรมต่างๆที่วัดนั้นๆได้กระทำเช่นเดียวกับในวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปติดตามเรื่องใดมีอะไรที่สำคัญเชิญเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย ขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้สาธุชนทั้งหลายวัดกรมพุทธรังสีพุทธมณฑลสายสามแขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ได้มีความดำริจัดสร้าง หลวงพ่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็คือหลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ได้ทำการเททองหล่อพระได้กำหนดไว้เก้าวาระด้วยกันบัดนี้ได้ลุล่วงไปห้าวาระแล้วในวันที่สิบสี่สิงหาคม นับเนื่องในโอกาสที่สิบสองสิงหามหาราชินีพระพันปีหลวงจะมาบรรจบครบอีกรอบหนึ่งโดยพระองค์ผู้เจริญอันประเสริฐนั้นได้บรรลุ พระชนมายุถึงเก้าสิบพรรษา วัดกุมุพุทธรังสีจะได้เททองหล่อพระในวาระที่หกนี้ถวายเป็นพระราชกุศลน้อมถวายแด่พระองค์ผู้เจริญผู้มีคุณูปการต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยกำหนดเอาวันที่สิบสี่สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันเททองหล่อ หลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภเป็นวาระที่หก ในช่วง ด้านบนเรียกว่าพระอุระหรืออก เป็นชิ้นใหญ่พอสมควรก็จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ใจบุญ มาสร้างพระใหญ่ร่วมกัน ในเวลา เก้านาฬิกาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะได้พร้อมกันที่วัด ในเวลา สิบสามนาฬิกา จะได้ ถวายเครื่องจักระเรียกว่าบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในเวลา สิบ ห้านาฬิกาเก้านาที จะได้เททองหล่อหลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภในวาระที่หกอาตมาภาพในตัวแทนพระสงฆ์วัดโกมุตพุทธรังสีจึงขอใช้เสียงนี้ได้ประกาศเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างพระใหญ่หนึ่งเพื่อเป็นพุทธานุสติสองเพื่อถวายสักการะ พระพุทธเจ้าพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาเพื่อการกราบสักการะบูชาแก่คนทั้งหลายผู้ได้ศึกษาค้นคว้าในพระพุทธศาสนานี้จึงขอใช้เสียงนี้ได้ประกาศบอกโยมขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญด้วยอำนาจด้วยวาสนาด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลขอจงสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสถาพรเจริญมั่นคงด้วยหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวกิจการการงานการเงินและการค้าขายและมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลจงปราศจากอันตรายทั้งปวงอยู่ดีมีสุขด้วยบุญบารมีนี้ จงปราศจากโควิด สิบเก้า โดยทั่วกันขอเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมสร้างบุญบารมีเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพุทธรูปพระประธานองค์ใหญ่หลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภหน้าตักกว้างห้าเมตรสูงเก้าเมตรวาระที่หกณวัดโกมุตพุทธรังสีถนนพุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเก้านาฬิกาผู้ร่วมพิธีพร้อมกันที่วัดเวลา สิบสามนาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลา สิบห้านาฬิกาพิธีเททองหล่อหลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภ อย่าพลาด สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระประธานองค์ใหญ่สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่เสริมอำนาจวาสนากิจการงานมีรากฐานที่มั่นคงชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดโกมุตพุทธรังสีโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง เก้า แปด สอง แปด หรือบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดโกมุตพุทธรังสีเลขบัญชี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า ทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามเรามาโดยตลอดแล้วก็ให้กำลังใจเราอยู่เสมอค่ะในสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามที่วัดใดไปร่วมทำบุญกันยังไงต้องติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ